ป.ป.ช.ส่วนกลางลงพื้นที่จังหวัดน่าน ประเด็นการรุกล้ำลำน้ำที่ดินของรัฐ นายกฤชเพชร เพชรบูรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยนายฉัตรชัย วีระชเวงกุล ผู้อำนวยการสำนัก ป.ป.ช.ประจำจังหวัดน่าน นำนายมงคล ศรีสว่าง ผู้อำนวยการสำนักไต่สวนคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงาน ป.ป.ช.พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่อำเภอปัว จัดเก็บข้อมูลเพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและข้อเท็จจริง ตามประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตด้านทรัพยากรธรรมชาติ การรุกล้ำลำน้ำและที่ดินของรัฐ กรณีการรุกล้ำลำน้ำปัว พื้นที่อำเภอปัว จังหวัดน่าน โดยลงพื้นที่บริเวณลำน้ำปัว ตำบลเจดีย์ชัย และวังน้ำปัว ตำบลสถาน อำเภอปัว จังหวัดน่าน ตามลำดับ โดยสภาพปัญหาคือผู้ประกอบการรีสอร์ท ร้านอาหาร ร้านกาแฟ สร้างสิ่งปลูกสร้างที่อาจจะเป็นการล่วงล้ำลำน้ำ มีการปิดกั้นลำน้ำและกั้นพื้นที่ไม่ให้ประชาชนทั่วไปใช้ประโยชน์จากลำน้ำ ซึ่งได้รับความร่วมมือในการให้ข้อมูลด้วยดีจากผู้ประกอบการ โดยพบว่าบางรายอาจจะไม่ทราบถึงกฎเกณฑ์ แม้มิได้ทำความผิด แต่ก็เป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดปัญหาแล้วมาแก้ไขทีหลัง อย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่สปัน และกรณีอยู่ระหว่างกระบวนการให้อนุญาตตามคำร้องขอตามสิทธิที่กฎหมายกำหนด กับกระทำล่วงล้ำลำน้ำโดยไม่มีการขออนุญาต ซึ่งจะมีการประชุมหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ป.ป.ช.ส่วนกลาง สำนักงาน ป.ป.ช.ภาค ห้า สำนักงาน ป.ป.ช.จังหวัดน่าน และภาคประชาชน ชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ถึงข้อตกลงร่วมกันในการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาระหว่างจังหวัดกับสำนักงาน ป.ป.ช.จังหวัดน่าน และแนวทางในการดำเนินการระยะต่อไปในโครงการแท็กทีม ในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงาน ป.ป.ช.โดยสำนักส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมต้านทุจริต ร่วมกับสำนักงาน ป.ป.ช.ประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด และสำนักงาน ป.ป.ช.ภาค หนึ่งถึงเก้า ได้ร่วมกันดำเนินโครงการสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขับเคลื่อนและขยายเครือข่ายสร้างกลุ่มคนที่รับรู้ ตระหนักถึงภัยอันตรายจากการทุจริตและรวมตัวกันต่อต้านการทุจริต จับตามองและแจ้งเบาะแสความเสี่ยงต่อการทุจริต การทำผิดกฎหมาย การขัดกันของผลประโยชน์ หรือความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับการป้องกันหรือระงับยับยั้งในทันท่วงที รวมทั้งการได้รับการปรับปรุงแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากการมีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสของประชาชน ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต นำมาสู่กิจกรรมการขับเคลื่อนแนวทางต้านและลดทุจริตด้วยกลไกสหยุทธ ในพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต ภายใต้โครงการต้านและลดทุจริตด้วยกลไกสหยุทธเฉพาะกรณีพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต
แท็กทีมเนี่ยฮะคือเป็นเรื่องของแนวนโยบายของคณะกรรมการปปช ซึ่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการบุกรุกในการลุกล้ำพื้นที่สาธารณะก็คือทรัพยากร ทรัพยากรของเราเนี่ยนะครับก็คือโครงการนี้มาจากส่วนกลางแล้วก็มาร่วมกับทางสำนักงานปปชประจำจังหวัดน่านสำนักงานปปชประจำจังหวัดน่านแล้วก็เรามีหลายหน่วยที่มาร่วมในวันนี้ก็คือในเรื่องของทั้งทางจังหวัดนะฮะทางจังหวัดทางปกครองทางท้องถิ่นนะฮะแล้วก็ทางที่ดิน แล้วก็กรมอุทยานกรมป่าไม้แล้วก็กรมเจ้าท่า แล้วก็สปก.แล้วก็มีอีกหลายหน่วยที่เข้ามาแล้วก็ภาคภาคประชาชนของเราในเรื่องของสตองสิเอ่อสตองสตองของเรานะครับแล้วก็คือเรามาเนี่ยเป็นเรื่องของการมาตรการในการป้องปรามในเรื่องของการที่ว่าเอ่อจุดที่ว่ามีการเรื่องของความสุ่มเสี่ยงในเรื่องที่ว่าจะกระทำการลุกล้ำพื้นที่สาธารณะเรามาในเรื่องของการเหมือนคล้ายๆกับที่เขาเรียกว่าการ จัดระเบียบก่อนที่ว่าก่อนที่จะมีการกระทำความผิดนะครับอันนี้ก็คือเรามาตรการของเราแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็เราก็จะเรื่องของการที่จะนำเสนอกับทางจังหวัดที่ว่าให้ท่านผู้ว่าเพื่อว่าเป็นแนวทางในการที่ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาจุดไหนที่ว่ามันจะต้องสุ่มเสี่ยงจุดไหนที่ว่ามันมีการบังคับต้องมีการบังคับใช้กฎหมายในการรื้อถอนครับ
News24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน